ช่วงนี้ก็ขี่เวฟไปพลางๆก่อนนะครับ มีงานลุยมีงานเที่ยวงานอะไรผมก็จะเอาเวฟไปออกทริปก่อนนะฮะ CRF ไม่อยากให้รถมันเป็นช้ำเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราไปไม่รอดจริงๆ คนที่มาซื้อต่อเราไปเขาจะได้ไม่เสียดายนะฮะว่าเรา ไม่ได้ว่าเราดูแลรถได้ไม่ดีนะฮะ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ อยู่กับเวฟเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ช่วงนี้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเวฟเนาะ ก็ หลังจากที่ผมเปลี่ยนล้อแล้วก็ยางมานะครับ ตอนนี้ผมใส่ล้อโลนะ ล้ออลูมิเนียมนะครับล้ออลูมิเนียม 17 นิ้ว ล้อหน้าก็เป็นขนาด 1.6 นะฮะ แล้วก็ล้อหลังนะครับเป็นขนาด 1.85 ใส่กับยางไซส์ปกติของเขานะครับ ยางหลังนี่เบอร์อะไรวะ เบอร์ 80/70 เนาะ ด้านหน้าก็จะเป็นเบอร์ 70/90 นะฮะ ก็เบอร์ยางเวฟครับ เบอร์ปกติ สิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับ ก็คือว่ามันวิ่ง นิ่มกว่าเดิมนะฮะ <laughs> วิ่งนิ่มกว่าเดิม เดิมนี่หมายถึง เดิมตั้งแต่ก่อนที่จะไปใส่ล้อหนามนะฮะ ใส่ล้อหนามโอ้ไม่ไหวครับ ขี่บนทางดำทางคอนกรีตแบบนี้ไม่ได้เลยฮะ ก็ ต้องแลกกันเนาะ ถ้าเราอยากจะลุยนะครับ เราจะใส่ยางหนามเยอะๆนะฮะมันก็ ลุยได้ดีมากนะครับ ลุยทางโคลนลุยทางดินนะฮะ แต่ว่าเอามาขี่ทางปกติชีวิตประจำวันอย่างนี้มันก็ ไม่เหมาะนะฮะ ทีนี้ผมก็ถอดยกโช้คออกนะครับ แล้วก็ถอดแม้แต่ท่อไอเสียผมก็ถอดนะ ผมใส่ของเดิมผมขัดเงาท่อไอเสียเนาะแล้วก็ ทำให้มันเป็นเดิมสนิทนะครับ <laughs> เดิมสนิทเลย นะครับ ฉะนั้นเรื่องของวิธีการขึ้นซีเนาะขึ้นซีล้อสีล้อ <laughs> ก็ทำไปแล้วเนาะแต่ว่ามันติดตรงที่ว่าผมยังไม่ได้ทำวิธีการขึงเนาะวิธีการเล็งนะฮะ ผมก็ ลองทำดูนะครับ ผมก็เอาวงล้อเนี่ยแหละ ไปใส่ที่ล้อหน้าเนาะเพราะว่าไอ้ตัวเพลาล้อมันขนาดเท่ากันนะฮะ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนโดยใช้ผมใช้ ลวดนะฮะลวดที่เส้นใหญ่หน่อยใช้ตัวลวดเชื่อมนะครับ ลวดเชื่อมในการกะนะครับระยะเนาะ <laughs> มันก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าผมก็พยายามจะดึงเนาะ คือไหนๆก็ได้ลองทำแล้วนะฮะก็ลองทำดูเนาะทำให้มันจบมันสุดเลย นะครับ ก็ไปซื้อไอ้ตัวตั้ง ตัวไอ้ประแจนะครับหมุนซี่ลวดมาใส่นะฮะมาหมุนนะครับ ก็เรียนรู้ใน YouTube นี่แหละครับก็มีพี่ๆหลายท่านที่ได้ทำคลิปไว้แล้วนะฮะผมก็เรียนรู้อ๋อมันจะต้องตั้งให้ล้อมันไม่เบี้ยวก่อนเนาะอย่างแรกให้มันได้ center ได้ศูนย์กลางก่อน ส่วน มันแกว่งซ้ายขวาก็ค่อยมาดึงกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เริ่มรู้เทคนิคแล้วนะครับนะแล้วก็ดูใน YouTube นี่แหละครับ แล้วก็ซีมันจะต้องเราจะต้องขันไม่แข็งเกินไปไม่ตึงมากเกินไปเนาะ ถ้าตึงมากเดี๋ยวมันจะหักนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์ของซี่ลวดอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นคุณสมบัติพิเศษก็คือความยืดหยุ่นของมันนะครับ มันยืดหยุ่นได้ดีเนาะ มันต้องตึงมือพอดีนะครับไม่หลวมไปถ้าหลวมมันจะคลายออกเองนะ คลายออกเอง ถ้ามันตึงมากไปมันก็ จะหัก จะขาดนั่นเองนะฮะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ว่าผมยังทำไมผมไม่ทำ CRF นะครับไม่เอา CRF ไปลุยไปนู่นไปนี่นะฮะ ก็อย่างที่ผมเคยบอก ในคลิป หลายๆคลิปเนาะ ก็คือผมไม่แน่ใจนะ จนถึงวันนี้อ่ะวันที่ผมทำคลิปเนี่ยก็คือเดือนตุลาคมนะครับวันนี้น่าจะวันที่ 6นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า รถจะอยู่กับผมไปตลอดไหมนะครับ ตอนนี้รถยังเหลืออีก20 เดือนนู่นฮะ สภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้ก็ทำให้ผม ลำบากนะครับ จนถึงขั้นกับต้องประกาศขายบ้าน <laughs> แต่ว่าประกาศขายบ้านช่วงนี้ก็ ขายยากครับจริงๆขายไม่ยากหรอกฮะมีคนมาสนใจตลอดนะครับ แต่ก็กดราคาแบบโอ้โหเละเทะเลย ก็ต้องปรับตัวครับ <laughs> ปรับตัวครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับช่วงนี้ก็ขี่เวฟไปพลางๆก่อนนะครับมีงานลุยมีงานเที่ยวงานอะไรผมก็จะเอาเวฟไปออกทริปก่อนนะฮะ CRF ไม่อยากให้รถมันเป็นช้ำเป็นรอยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปไม่รอดจริงๆคนที่มาซื้อต่อเราไปเขาจะได้ไม่เสียดายนะฮะว่าเรา ไม่ได้ว่าเราดูแลรถได้ไม่ดีนะฮะ ผมเชื่อว่าถ้าผมได้ขายก็คงเป็นคนใน FC เรานี่แหละนะฮะที่ซื้อไป ก็ติดไฟแนนซ์อยู่เท่าไหร่นะติดไฟแนนซ์อยู่ 70,000 78,000 79,000นะฮะ มันเหมือนจะไม่เยอะนะ แต่ว่าจะให้ผมไปปิดเลยมันก็ไม่ได้ฮะ แล้วก็มันก็ค้างค้างคาคาอีลุงตุงนางอยู่อย่างเงี้ยแหละฮะ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็รอดูครับไม่ไหวจริงๆก็คงต้องปล่อยออกนะฮะ ก็เลยช่วงนี้ก็เลยพัก ในการขี่ CRF ไปก่อนนะครับนะ จริงๆผมก็ทำใจมาตั้งนานแล้วแหละนะฮะโดย อะไรหลายๆอย่างก็ โดยอาชีพโดย วิธีการหาเงินเรามันไม่ได้แน่นอนตายตัวเนาะเราไม่ <laughs> ได้เป็นอะไรล่ะเป็นข้าราชการนะครับ ที่ว่าจะต้องมีเงินเดือนเป๊ะๆเป๊ะๆทุกสิ้นเดือน หรือว่าเป็นพนักงานบริษัทนะฮะ ที่ได้เงินเดือนตลอดนะฮะ ช่วงมีมันก็มีฮะ ช่วงไม่มีมันก็แบบนี้แหละครับ นะแต่ผมทำใจได้แล้วนะฮะว่ารถเนาะ เราก็อะไรกับเขามากไม่ได้หรอกนะครับ ถึงเรารักมากนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องสละ อวัยวะเพื่อรักษาชีวิตนะครับ บางครั้งเนาะ จริงๆมันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกเอาเป็นว่าต้องสละทรัพย์ เพื่อรักษาอวัยวะครับ <laughs> ช่วงนี้นะ แล้วแต่ว่าผมไม่ซีเรียสครับ คือถ้าไม่ไหวจริงๆก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีให้พี่ๆเพื่อนๆได้ เอารถที่มีประโยชน์ หรือเปล่า CRF สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่คนไหนที่อยากได้เนาะ คิดแค่นี้ละกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ประกาศนะฮะ แต่ว่าก็มีแนวโน้มอีกสูงนะค่อนข้างสูงนะครับ เส้นตายก็น่าจะอยู่เดือนธันวานะฮะ ก็คือถ้า ผมยังเป็นแบบทุกวันนี้ก็คงไม่รอดนะฮะ <laughs> โอเค วนมาเรื่องเวฟ ไปตั้งไกลนะ มันจะเป็นอะไรก็เรื่องของอนาคตนะครับ เวฟก็นี่ฮะ ก็ขี่ 80-90 สบายๆฮะ ล้อมัน ก็นิ่งก็ชอบอยู่นะ หลังๆมาสาย touring เขาก็จะใช้ล้อแม็กกันใช่ไหมครับ ล้อแม็กก็ เห็นวัยรุ่นอินโด วัยรุ่นมาเล เป็นชื่อกลุ่มนะครับก็คนไทยเรานี่แหละนะฮะ ไปแต่งรถเวฟนะครับสไตล์ touring นะครับ ก็นิยมกลับมาฮิตล้อแม็กกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมก็ขอใช้ตัวนี้ไปซะก่อนนะครับ ยังมีทริปหนึ่งนะครับ รอบก่อนที่ผมไปแม่ฮ่องสอนน่ะ ไปปายผมถึงแค่ปายเนาะผมตั้งใจจะไปบ้านรักไทย แต่ว่ามันยังไม่ ไปไม่ถึงเนาะ ผมก็มีแผนไว้เหมือนกันว่า ว่าอยากจะไปแก้มือนะครับ แต่ว่า ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ถ้าผมได้ออกจากงานก่อน <laughs> ถ้ามีเวลาว่างเยอะก็อาจจะเอาคันนี้ไปนะฮะ หรือไม่ก็อาจจะเอา CRF ไปนะฮะ แต่ CRF ไม่อยากขี่มันแล้ว เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงไงถ้าเอาไปแล้วเกิดรถมันไปเฉี่ยวชนไปล้มไปอะไรมานะฮะ ก็จะขายไม่ได้ราคาอีกแหละนะฮะ ทุกวันนี้ก็อยู่แบบนี้แหละครับ ทำอะไรไม่ได้ฮะไม่ใช่แค่เราเดือดร้อนนะฮะเดือดร้อนกันทั้งประเทศนะฮะ จริงๆก็เดือดร้อนกันทั้งโลกนะครับโควิดระบาดมาเนี่ยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะบ่นไปเยอะแล้ว <laughs> แค่นี้ละกันนะครับ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะฮะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับถ้าผมสามารถทำได้ผมจะทำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูแน่นอน นะครับ ส่วน CRF ก็ต้องพักไปก่อนนะครับแล้วก็ทริปที่ต้องมีการลงทุนสูงนะครับ อาทิเช่นซื้อรถคันใหม่อะไรอย่างนี้ก็คงต้องเอาไว้ก่อนนะฮะ ไม่ได้จริงๆครับไม่ไหวตึงมือมากครับช่วงนี้ ได้แค่เติมน้ำมันขี่รถเที่ยวไปเที่ยวมา <laughs> ก็สุดยอดแล้วครับ โอเคครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรก็เราค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ